สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับเนาะสวัสดี ทั้ง ท่านผู้ชมที่ ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เขา มารับชม ช่องช่าง YONG นะครับเนาะที่เขามารับชมใหม่นะครับเนาะ ก็ขอสวัสดี สวัสดีปีใหม่นะครับเนาะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะครับเนาะโอ้โหว่า ท่านผู้ชมกลับบ้านกันหมดหรือยังเนาะครับเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สามสิบนะครับเนาะ สามสิบธันวาซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ ปีหน้าเราก็จะมาพ้อกัน ในพศใหม่ นะครับเนาะพุทธปีใหม่นะครับเนาะครับ ผมก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ โชคดี มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ เห็นหยังก็ขอให้ร่ำให้รวยเนาะครับเนาะสุขภาพแข็งแรงเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาติดตามแนวทางหวยลาวพัฒนาเฮาต่อนะครับเนาะ ครับสำหรับ แนวทางของวันที่ยี่สิบแปดนะครับเนาะเราก็มาตรวจตรวจก่อนนะครับเนาะ สำหรับผลหวยลาววันที่ยี่สิบแปดนะครับออก หกเก้า ศูนย์แปด ห้าเก้านะครับ ศูนย์แปด เฮ้ยหกเก้าศูนย์แปดห้าเก้านะครับเนาะ ถึงแนวทางผมหายไปกะ ห้าห้าเก้านะครับเนาะก็ออก เต็มเต็มนะครับเนาะ ซึ่งเป็นตนาเสียดายนะครับเนาะเพราะว่าผมเบิ่งยอดวิวละยอดวิวบ่ค่อยขึ้น ก็แสดงว่าบ่ค่อยบ่ได้ คน บ่น่ะท่านผู้ชมก็ คือสิ ส่วนมากคือสิบ่เห็นคลิปตอน นะครับเนาะบ่เห็นบ่บ่บ่ถือหลายถ้าแม่นเพิ่นตามเนาะครับเนาะถ้า ครับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะถ้าให้รู้ว่าเออมันเข้าก็พอเนาะครับเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะฝากกดไลค์กด แชร์หรือกด Subscribe ให้นำก็ได้นะครับเนาะ มาต่อนะครับเนาะของผมกับเขาหาเก่านะครับหาเก่า นะครับ หกเก่านะครับหกเก่ามันก็อยู่ข้างหน้าขอโทษขออภัยได้หลายครับหกเก่ามันก็อยู่ข้างหน้านะครับเนาะ หกเก่าหาเก่านะครับเนาะ สามโตกับ แปดหาเก่าของผมหาหาเก่านะครับเนาะ สี่ตัวกับเก้าห้าหกเก้านะครับ แต่ผม <laughs> คันมีแปดศูนย์ไว้กลางก็คือสิดีนะครับเนาะอ่ะว่าเป็นหยังก็ถือว่า ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้ติดตามนะครับได้ตามก็เป็นถือว่าให้โชคให้ลาภช่วงท้าย ปีเก่านะครับตอนรับปีใหม่นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกเป็น วันที่สามสิบนะครับเนาะมันจะมาอีกบ่นะครับเนาะ ก็ ถ้า ผมก็อยากให้มันเข่านะครับอยากให้มันเข่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภนำกันนะครับเนาะเราจะได้มีเงินมีทอง ค่ารถค่าลาเนาะครับเนาะค่ารถค่าลาค่าน้ำมันเมื่อบานเนาะครับเนาะ ตัวผมเองผมก็จะได้กลับบ้านนะครับเนาะมื้อนี้ บ้าน อยู่อุบลนะครับเนาะเป็นคนอุบลจังหวัดอุบลนะครับเนาะ มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ อ่ะเดี๋ยวไปติดตามแนวทางของวันที่สามสิบกันเลยครับผม ครับสำหรับวันที่สามสิบนะครับเนาะวันที่สามสิบ ผมก็ได้คิดออกมาเรียบร้อยนะครับ ห้า สองศูนย์นะครับเนาะห้าสองศูนย์ ตัวนี้เป็นหยังผมคือบ่ลบเพราะว่า ผมคิดว่ามันน่าจะ ใกล้เคียงหวยไทยเนาะครับเนาะผมคิดว่ามัน เอ่อมันน่าจะ หวยไทยน่าจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ห้าห้าเก้าหรือห้าห้าหกเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นใจดีเพิ่นก็น่าจะให้เฮาเนาะครับเนาะ <laughs> แต่หวยลาวมื้อนี้นะครับเนาะห้าสองศูนย์นะครับเนาะ แนวทางที่ให้ไป ผมว่ามันต้องมาหลักใดหลักหนึ่งแน่นอนนะครับ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับเนาะ หกสาม หกสี่ แล้วก็เจ็ดสามนะครับเนาะ แล้วก็มีหาหาน้ำตัวหนึ่งแถมท้ายนะครับเนาะ ถ้าเขาเลือกหาศูนย์หกศูนย์มันอาจจะออกสองศูนย์ก็ได้บ่แน่ใจ <laughs> มันคือจังเล่นตลกนี่เนาะครับ <laughs> อ่ะ ต่อไปก็เป็นเลขสามตัวนะครับเนาะเลขสามตัว ห้า ห้าศูนย์ ห้าหกศูนย์ ห้า สองศูนย์นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขสี่ตัวนะครับเนาะ ห้าศูนย์ เจ็ด สามนะครับเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็ ก็ ให้พี่น้อง สิลงทุนหยังก็ให้ เบิ่งกำลังแฮงเจ้าของเนาะครับเนาะผมก็ คิดมาตามสูตรเนาะครับเนาะเขาแน่บ่เขาแน่เนาะครับเนาะ ก็ บัด ลางเทื่อก็เข้าเนาะครับเนาะลางเทื่อก็เข้าลางเทื่อก็บ่เข้าเนาะครับเนาะก็ตาม ตามสูตรเนาะครับเนาะ ถ้าเข้าทุกงวด เดี๋ยวก็อยู่ยากเนาะครับเนาะ <laughs> เอาตามพอได้ม่วนได้ซื่นกันเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปหวยลาวพัฒนาของเฮาวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับเนาะหวยไทยก็ บ่ห้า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 หก นะครับเนาะห้าห้าหก ประมาณนี้นะครับเนาะผมคิดว่าบ่น่าจะหนีไกลนี้นะครับเนาะ ก็สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พ่อพี่น้องนะครับเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับ มื้อนี้ขอให้เข้า สี่โตเนาะครับเนาะ อ๋อมื้อนั้นผมลืมบอกไปเนาะครับเนาะผมก็ได้โต๊ดสี่โตเนาะครับเนาะผมเล่นเลขสี่โตเนาะครับ นี่เนาะครับใบที่ผมเขียน มื้อนั้นเนาะครับเนาะผมเขียนลงกระดานแค่เก้าห้าหกเนาะครับเนาะ แล้วก็ ผมมาไหนตัวนี้นะครับเนาะถือตัวนี้ เก้าแปดห้าศูนย์นะครับเนาะเก้าแปดห้าศูนย์ ผมได้โตด นะครับเนาะโตดสี่โต สำหรับผมจะบริเล่นเลขสองโตนะครับผมเล่นเลขสี่โตนะครับเนาะอ่ะสุดท้ายนี่ก็ ขอให้พ่อพี่น้องโชคดี ตอนรับปีใหม่นะครับเนาะขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเลยครับผม จากใจช่าง YONG นะครับเนาะ ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ